สาวๆหลายคนนะครับจะชอบคนในเครื่องแบบนะครับ อันนี้ก็เป็นเทรนด์นะครับ บางคนชอบทหารตำรวจครับ แต่ตอนนี้เทรนด์ยุคใหม่ที่แน่นอนและชัวร์ที่สุดนะครับ ก็คือเครื่องแบบพระครับ เราจะเห็นนะครับจากเรื่องสีกาก๊อปเนี่ยนะครับ มีการซุกจีวรพระเนี่ยถึงสิบรูปนะครับ เธอพัวพันกับพระเถระชั้นผู้ใหญ่เนี่ยนับสิบเลยนะครับ ว่ากันว่าเนี่ยเธอเปิดบัญชีไล่ตกแต่ละรูปเลยนะครับ มีตั้งแต่เจ้าคณะตำบลไล่สมณศักดิ์มาเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วทำไมครับพระถึงน่าสนใจสำหรับสีกากันจังเลย แน่นอนนะครับ อาจจะเป็นความชอบส่วนตัวของแต่ละคนนะครับที่ เห็นพระในผ้าเหลืองแล้วโดนนะครับ อาจจะเป็นพระหนุ่มรูปหล่อหรือว่าพระแก่ทรงป๋าที่ดูแล้วทรงเสียชอบคนแก่นะครับ แล้วพระเนี่ยมีข้อดีไงสำหรับสีกาครับ แน่นอนครับพระต้องอยู่ที่วัดใช่ไหมครับ แต่ว่าเสียเนี่ยอยากจะมาหาเด็กเมื่อไหร่เนี่ยเด็กต้องว่างถูกไหมครับ พระอยู่ที่วัดพระไม่ได้มาหาสีกาได้ง่ายๆนะครับหนึ่งการเข้าหายากกว่าสำหรับสีกาที่อยากคบซ้อนหลายๆรูปนะครับ อันที่สองเนี่ยพระเนี่ยแบล็กเมย์ง่ายครับ คือยอมทุกอย่างอ่ะอย่ามาเปิดเผยฉันแล้วกันยิ่งสมณะศักดิ์สูงๆยิ่งมีเงิน เยอะๆเนี่ยนะครับแบล็กเมย์เนี่ยง่ายจ่ายเท่าไหร่ก็ยอมไปหมดนะครับเห็นไหมครับอย่างกรณีอย่างเจ้าวัดวัดไร่ขิงเนี่ยเห็นไหมครับจ่ายเงินให้สีกาไปเท่าไหร่กับคลิปแบล็กเมย์แบบนั้นนะครับฉะนั้นในยุคนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นยุคขาดแคลนป๋าครับเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีครับป๋าไม่ค่อยมีเงินครับแต่ว่าเงินทำบุญของวัดเงินของวัดนี่ยังสะพัดอยู่ครับฉะนั้นเนี่ยตลาดที่ทดแทนป๋าคือตลาดของพระครับส่วนเรื่องต่อมาครับวัดเนี่ยครับก็เป็นศูนย์กลางของแหล่งฟอกเงินของธุรกิจเทาเลยนะครับเราจะเห็นครับจากข่าวที่ออกมาครับมีวัดดังครับโดนในกุฏิเจ้าวาดนี่แหละโดนฉกเงินไปยี่สิบล้านครับแต่ว่าพระไม่อยากแจ้งความบอกว่าช่างมันเถอะนะครับอยากให้เรื่องเงียบเห็นไหมครับมันมีที่มาที่ไปครับเพราะว่าบางทีการทำบุญเนี่ยครับพระรับเป็นเงินสดไม่ได้เข้าบัญชีวัดนะครับฉะนั้นเนี่ยมีเงินเนี่ยซุกเข้ามาเยอะมากนะครับมันก็เป็นช่องทางหลายๆช่องทางครับในการฟอกเงินครับอาจจะมีลูกศิษย์วัดนะครับที่เป็นเจ้าของบ่อนนายหน้าเงินกู้เนี่ยอาจจะเอาเงินสดที่พระได้มาเหล่านี้นี่แหละไปเกาะไปปล่อยกู้แล้วก็เก็บดอกแล้วก็มีมาเฟียตามเก็บนะครับแล้วก็แบ่งรายได้กันเห็นไหมครับเงินไม่ได้อยู่ในกุฏิเฉยๆแต่เงินเนี่ยสามารถไปทำให้มันเบ่งบานได้นะครับแล้วเรื่องเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเพิ่งมีนะครับมันมีมานานแล้วเพียงแต่ว่ามันไม่เคยโดนเปิดเผยในสังคมจนกระทั่งมันมีการโป๊ะแตกขึ้นมาอย่างที่เราเห็นนี่ไงครับก็ยังมีวัดอีกบางประเภทนะครับที่ทำงานเป็นเครือข่ายแบบ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับก็เป็นวัดดังวัดใหญ่ย่านปทุมนะครับก็จะมีสาวกเข้ามาเดี๋ยวก็เดินธุดงค์กลางเมืองมั่งอะไรมั่งอันนี้ก็จะเป็นเครือเครือข่ายแบบ เอ็ม แอล เอ็ม ครับมีการขายคอนโดหน้าวัดนะครับให้ลูกศิษย์มาทำบุญเห็นไหมครับนั้นการทำธุรกิจในเชิงเนี้ยเยอะมากพุทธพาณิชย์ไม่ได้มีเฉพาะทำเหรียญปั่นเหรียญขายเหรียญในราคาแพงนะครับ นั่นก็คือพุทธพาณิชย์ที่แบบจับต้องได้ตรวจสอบได้ถูกไหมครับยังมีพุทธพาณิชย์ในเรื่องของการลงทุนก็มีอย่างวัดป่า ล่าสุดนะครับก็มีวัดป่าที่มีเครือข่ายอยู่ในหลายประเทศนะครับก็จะชักชวนลูกศิษย์เนี่ยแหละครับเข้ามา ลงทุนในธุรกิจธุรกิจหนึ่งที่เขาอ้างว่า จะมีการไป ไอ พี โอ ในตลาดหุ้นอเมริกานะครับ อันนี้ก็สร้างความเสียหายในวงเงินหลายร้อยล้านเลยนะครับแต่ว่าเจ้าอาวาสเนี่ยฉลาดไม่ได้ให้โอนเข้าบัญชีตัวเองให้โอนเข้าบัญชีบริษัทนั้นโดยตรงนะครับแล้วก็มีการผ่องถ่ายไปถึงลูกหลานของเจ้าอาวาสด้วยครับอันนี้หน่วยงานที่ยิ้มเลยนะครับไม่แพ้ตำรวจเลยครับตำรวจเนี่ยเวลามีบ่อนพื้นที่ไหนเนี่ยมี ผับมีบ่อนเยอะๆนะครับตำรวจสนนั้นยิ้มครับแต่หน่วยงานที่กินเงียบๆครับก็คือสำนักพุทธครับ สบายครับสามารถเคลียร์กันได้ครับฉะนั้นไม่ค่อยเป็นข่าวไม่ค่อยเป็นเรื่องครับอย่างเก่งเนี่ยพระก็ซวยไปครับแต่สำนักพุทธไทยเนี่ย กินนิ่มๆยิ้มยิ้มเลยครับก็นี่แหละครับข่าวคราววัดของวันอาสาฬหบูชาครับที่ผมพูดมาเนี่ยไม่ได้อยากที่จะให้คนเนี่ยเลิกศรัทธาวัดหรือว่าพระสงฆ์นะครับพระดีๆก็มีครับแต่เราต้องกลับไปย้อนดูคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับภิกษุนะครับก็คือผู้ออกเรือนนะครับออกเรือนก็คือว่าสละเรือนที่เป็นฆราวาสอยู่แล้วนะครับออกไปอยู่ตามป่าตามเขาเพื่อปฏิบัติธรรมในที่ที่มันวิเวกนะครับแต่ว่าณปัจจุบันครับด้วยสภาพสังคมที่เปลี่ยนไปครับภิกษุออกเรือนของฆราวาสแต่ไปสร้างเรือนของสงฆ์ที่ใหญ่โตขึ้นมาครับก็จริงๆแล้วก็ออกเรือนเล็กไปสู่เรือนที่มันใหญ่กว่าเดิมจึงกลายเป็นอาชีพขึ้นมาครับทำให้แนวทางของการบวชเนี่ยมันบิดเบือนไปมันก็จึงเกิดปัญหาตามมาสิ่งที่เราเห็นที่มันเป็นคดีความที่มันเป็นเรื่องเน่าๆเนี่ยก็คือคนที่ไม่สามารถเดินตามแนวทางคำสอนของพระพุทธองค์ได้ครับสวัสดีวันอาสาฬหบูชาครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปฏิบัติธรรมครับแล้วก็ขอให้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ดูตรวจข้อพระธรรมที่พุทธองค์ท่านทรงสั่งสอนไว้อะไรที่เอามาประยุกต์ใช้กับเราได้นะครับแล้วก็ศรัทธาในพระสงฆ์ที่มีวัดปฏิบัติที่ดีครับที่สอนให้มันไปตามแนวทางที่มัน เป็นตั้งแต่ original ครับ